สวัสดีครับ สี่สองห้า Degree จะมารีวิว Dri-Dock ซองกันน้ำสำหรับ Smartphone กันฝนกันน้ำสาด ดำน้ำก็สามารถใช้ได้ครับ ตัวซองกันน้ำจะได้รับมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ แปด กันน้ำได้ โดยสามารถดำน้ำได้ลึกถึง สิบ เมตรเลยครับ เหมาะสำหรับการเล่นทะเล เล่นสระว่ายน้ำ หรือจะดำน้ำก็ได้ครับ วัสดุเป็นพลาสติก พี วี ซี และมีเชือกคล้องคอมาด้วย เหมาะสมกับการใช้งานที่ต้องโดนน้ำครับ ตัวซองสามารถกันน้ำกันฝนเข้าโทรศัพท์ได้ครับ ด้วยซิปล็อก สาม ชั้นที่ป้องกันได้อย่างแน่นหนา ตัวซองสามารถ touch screen ได้เวลา Smartphone อยู่ข้างใน ทำให้สะดวกต่อการใช้งาน แต่ระหว่างที่ใช้งานใต้น้ำจะไม่สามารถ touch screen ได้นะครับ Dri-Dock สามารถใช้ในการถ่ายรูปได้อย่างไม่มีปัญหา ได้ภาพที่คมชัดสวยงาม จึงเหมาะแก่การถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอ โดยจะต้องใส่ Smartphone ให้แนบกับตัวซองอย่างพอดี เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาภาพเบี้ยวครับ การคุยโทรศัพท์สามารถแนบหูคุยได้ในระดับหนึ่ง เสียงจะอู้อี้กว่าปกติหน่อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และ Dri-Dock สามารถเสียบหูฟังกันน้ำได้ ซึ่งจะมีแต่หูฟังสำหรับไว้ฟังเพลง ต่อเข้าไปหาตัว Smartphone ได้ครับ ตัวซองกันน้ำจะมีขนาดสำหรับ Smartphone ขนาดเล็ก ซึ่งอิงจากขนาดของ iPhone หก เอส และสำหรับขนาดใหญ่ อิงจากขนาด iPhone 6s Plus ซึ่ง Smartphone ที่มีขนาดใกล้เคียงกับ iPhone แต่ละรุ่น ก็จะสามารถใช้ Dri-Dock รุ่นนั้นๆได้ครับ ดังนั้นใครที่สนใจหาซองกันน้ำดีๆ เพื่อเตรียมไปใช้เที่ยวทะเลน้ำตกสระว่ายน้ำล่องแก่ง หรือจะเตรียมไปไว้ตะลุยเทศกาลสงกรานต์ เอาแบบที่ไว้ใจได้ ป้องกันโทรศัพท์สุดที่รักของเราได้อย่างดีเยี่ยม สี่สองห้า ขอแนะนำ Dri-Dock เลยครับ คำเตือน สินค้าเมื่อได้ไป ควรทดสอบความสมบูรณ์ของซองกันน้ำให้เรียบร้อยก่อนการใช้งานจริงทุกครั้ง และหลังใช้เสร็จควรนำมาผึ่งแดดให้แห้ง เพื่อความปลอดภัยของ Smartphone ครับ ใครสนใจเชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้าดีกรี ดอท คอม ครับ